เบส
อะไร
<laughs> มีอะไรอยากรู้
อะไร
อยากรู้ว่ามาม่าหนึ่งห่อมันมีกี่เส้น
โอ้โห
อยากรู้ไหม
จะทำไง
ก็อยากรู้ไงว่ามาม่าที่เรากินกันอยู่ประจำเนี่ยมันมีกี่เส้น มันมีเส้นเดียวแต่ยาวขดไปขดมา หรือว่ามันมีหลายเส้น
ไม่รู้ดิ
ก็เลยจะลองไง ลองไหม
เออ
นี่ไงซื้อมาแล้ว เอายี่ห้อนี้ ว่ามันจะมีกี่เส้น
ลองดู
เนาะ ไม่เสียหายหรอกเนาะ
โอ้โห ทำอะไรเนี่ย
เอาก็จะต้มมาม่าไง
โอ้โหอยากรู้มากเลยเนาะ
เอาเราจะได้รู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ มันไม่ได้หนักหนาอะไรนี่ ใช่ไหมล่ะ
อืม
เคยแต่กินไม่เคยรู้ใช่ไหมว่ามันมีกี่เส้น
นับคนเดียวไปเลย
ได้เลย นี่ ต้มเสร็จแล้ว
โอเค นับเลยเธออะ
โอเค จะได้รู้กัน
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เท่าไหร่
จะบอกก่อนว่าความยาวของเส้นมันก็ยาวประมาณ ศอกหนึ่งโดยประมาณ ที่นับนี่ก็คือ60เส้น
อือหือ
เนี่ยได้ 60เส้น ได้รู้แล้วนะทีนี้ ได้รู้กันแล้วนะทุกคน กินมาตั้งนานเพิ่งรู้วันนี้แหละว่ามันมี60เส้น แต่คือมันก็ไม่ฟิก 100% นะว่ามันจะมี60เส้นหรือเปล่า
10เส้นบาทหนึ่ง
มันอาจจะกว่าไง เพราะว่ามีเส้นที่มันสั้นมันยาวด้วย ก็จะ มีสั้นมียาวก็จะเป็นกว่าๆนี่แหละ โอเค ทุกคนก็ได้ดูคลิปจบไปแล้วเนาะ การนับเส้นมาม่า รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม เนาะ ไม่เป็นไรหรอก อยากรู้ก็ต้องลอง ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง MB Style แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณจ้า